สวัสดีครับ ช่องชาญ Channel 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 นี้เราสองคนนะครับ กำลังจะเดินทางไป ยัง ไร่ มันนะครับ ที่เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ นะครับว่า ผลิตผล นะครับ หรือว่าการทำมาหากินของคนที่นี่เขาทำอย่างไรกันบ้าง ดูครับ คนหลังไม่ใช่แมวนะครับอันนี้คนไทยป่ะครับ
ฮะ
คนไทยป่ะครับ ไม่ใช่แมวนะคนไทยนะ มีบัตรพร้อมไหม อ๋อมีบัตรพร้อมครับเรากำลังจะเดินทางไปนะครับยัง
บอกว่าแกอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ยแกทำไรแกคนเดียวบอกงี้
ตอนนี้
ตักยา
คุณยายอายุอายุเท่าไหร่ครับคุณยายตอนนี้
เจ็ดสิบสองแล้วบอกงี้ เจ็ด
เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบฟ้าแล้ว
เจ็ดสิบสองแล้วเหรอ
เออ
เอาแล้วทำไร่ไหวแล้วครับเนี่ย
นี่ไงไปทักยาอยู่นี่ไง
ไปไหวเหรอ
ไปไปทักอยู่เลยตั้งแต่เช้าแล้วอะ
ถือว่าเป็น ผู้สูงอายุที่ มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพราะว่า
ไม่มีลูกไม่มีผัวอยู่คนเดียว
บางท่านก็อายุอานาม ประมาณนี้นะครับก็ จะเดินนะครับหรือว่าจะไป ทางไหนก็ไม่คล่องนะครับ หรือร่างกายไม่แข็งแรงแต่สำหรับคุณยายคนนี้ร่างกายแข็งแรงครับยังทำงานรับจ้างอยู่นะครับ ด้วยรายได้วันละสามร้อยบาทตามขั้นแรงขั้นต่ำของ ที่เขากำหนดมานะครับ นะครับนี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับที่ต้อง ต้องทำนะครับไม่ทำพวกเราก็ ไม่มีจะกินนะครับเพราะว่า เป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับเจ็ดสิบสองนี่ตอนนี้อยู่คนเดียวนะคุณยายเนาะ อยู่คนเดียวมันครับ ไม่มีครอบครัวนะครับเป็นคุณยายที่
ไปนางสาวอยู่
ถึงเวลา นะครับก็จะไป จำศีลอยู่ที่วัดนะครับทุกวันพระนะครับอันนี้เป็นวิถีของคนพุทธนะครับที่คุณยายเราปฏิบัติมาจนอายุเจ็ดสิบสองนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งชีวิตนะครับที่เรานำมาเป็นตัวอย่างนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามทางช่อง Channel เรานะครับได้เห็นว่า อ่า คนเรานะครับ แม้จะอายุมากนะครับ ลูกเต้าไม่มีนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ลำบากนะครับต้องดิ้นรนแล้วก็กระเสือกกระสนด้วยตัวเองนะครับ หาเช้ากินค่ำนะครับรับจ้างไปจนฝ่าจะหมดเรี่ยวแรงนะครับ โอ้เนาะ จริงๆก็น่าสงสารนะครับแต่ก็ทำไงได้ครับในเมื่อเป็นวิถีชีวิตของเขานะครับ ครับตอนนี้เราเดินทางมาใกล้จะถึงไร่นะครับที่จะพาคุณยายไป อ่า ทำงานนะครับ นะครับวันนี้เราตามคุณยายมาดูนะครับ ว่าเขาคุณยายเขามาทำอะไรกันนะครับ เขายังทำงานไหวจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปพิสูจน์ดูนะครับว่าเจ็ดสิบสองนะครับ ยังทำงานได้นะครับเดี๋ยวเราจะตามไปถึงไร่นะครับ ไปดูว่าเขาทำได้จริงหรือไม่ ครับตามผมมาครับ โอ้ อันนี้เป็นไร่ยูคาเนาะข้างทางเต็มไปด้วย ยูคานะครับ สวยงามนะครับ เป็น ผลิตผลของคนที่นี่นะครับ ตามนะครับตามมาครับ โอ้ ทางก็ทรายเยอะเนาะโอ้ไร่ก็ธุระกันดาร เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ยังทำงานได้จริงหรือไม่นะครับ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้สูงวัยนะครับที่ สุขภาพไม่ดีนะครับเพราะงั้นพยายามรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็จะเข้ามา ก้ำกายเราไม่ได้นะครับ เหมือนคุณยายคนนี้นะครับ ดูไว้เพื่อจะได้ปฏิบัติตามนะครับ จะได้แข็งแรงนะครับ ร่างกายนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง ไร่ มันสำปะหลังนะครับ ที่คุณยายจะมาทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะลงมือทำด้วยกันนะครับ ดูที่ว่าคุณยาย ทำได้จริง อย่างที่
ตรงนี้ ตรงนี้แหละ
คุณยายบอกหรือเปล่านะครับ มาไปดูกันครับ
เจอตรงนี้
ไปไปไป จะตามคุณยายไปนะครับ
ดูยายก็จะดูยา
ว้าวว้าวว้าว นี่ครับ เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ ที่ คุณยายนะครับ จะมา รับจ้างถากนะครับ
เราต้องดูยาต้องดูยาไม่ต้องทายนะ
มาดูว่า เขาแข็งแรงจริงหรือเปล่านะครับ
อายเขา
เขาทำได้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการตามมาพิสูจน์นะครับ เพราะว่า ผมเองนะครับก็ ไม่เชื่อนะครับว่าคุณยายคนนี้นะแก แกจะแข็งแรงแล้วก็ จะรับจ้างอยู่ เป็นประจำนะครับ ทุกวันนะครับ เว้นวันพระนะครับ ถ้าเป็นเป็นวันพระนะครับ ก็จะไปจำศีลอยู่ที่วัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นวันธรรมดาคุณยายบอกจะออกรับจ้างทุกวันถ้ามีคนจ้างนะครับ นี่ครับ ไร่มันนะครับ ที่เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์นะครับ ว้าวว้าวว้าวชาญ ชาแนลนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาอุ้ยนะครับ ก็ดีนะครับ เป็นบรรยากาศที่ อากาศดีมากนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเข้ามา ในประเทศเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว พยายามรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับ กินอาหารที่สุกๆนะครับ ใช้ช้อนกลางนะครับ อย่าไปใช้ช้อนรวมนะครับ ไปเดินทางไปที่ไหนที่มีสาธารณะหรือว่ามีคนเยอะๆนะครับ ก็ให้ใส่สแมัทนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ อากาศที่จะเข้ามานะครับ ในร่างกายเรานะครับ แต่ถ้าอยู่แบบ คนเดียวนะครับ หรือบรรยากาศที่โล่งๆอย่างนี้นะครับ บางครั้งเราก็ ยกเว้นนะครับได้นะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ที่เราต้อง สูดเข้าไปให้ร่างกายเรานะครับ ได้รับ นะครับ เพื่อเป็นภูมิต้านทานนะครับ กับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ร่างกายเราต้องดูแลนะครับ มันดูแลตัวเองด้วยนะครับ โอ้ นะครับ เดี๋ยวเรา คุณยายครับ พร้อมยังครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับ อ๋อไม่ว่าจะเป็นการใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ อย่างเช่นถุงมือนะครับ แล้วก็หมวกกันแดดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ เป็นอุปกรณ์ในการทำงานนะครับ
พูดจาไม่ต้องทายอายเขา
เหรอครับ โอเค ครับ เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์นะครับ ลงมานะครับ อุปกรณ์ลงมาก่อนนะครับนี่เป็นอุปกรณ์ ที่ เอ่อ
ไอ้บ้า
ที่ ที่ ที่คุณยายบอก เป็นเสมือน
ยาย
อาวุธนะครับ ที่
อยาก
ไว้ทำมาหากินนะครับ นี่คือจอบครับนะครับ จอบครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับว่า
แล้วเราใส่หมา
ขั้นตอน การเป็นทำงานเป็นยังไงนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวให้
ใส่ตีดี
เก็บตัวก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ เออ ชาวไร่ชาวนาโอ้ลำบากจริง ๆนะครับ ว่าจะได้แต่ละวันนะครับ ก็ต้อง ว่ากันไปแล้วครับ วิถีชีวิตคนเรานะครับ โอ้อยากได้กล้องใหญ่ๆกล้องใหม่ๆกับเขาเนาะ ชาญ ชาแนลนะครับเป็นช่อง โอ้ยลมลมลม ตอนนี้เรา <laughs> จะปักอุปกรณ์การถ่ายนะครับ ไว้กับ ทราย นะครับโดยใช้เสาตั้งขึ้นมานะครับ โอ้ ชีวิต ของพวกเรานะครับ เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าก่อนนะครับ ใส่เสื้อกันแดดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มลงมือนะครับ เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวเองนะครับกันผิวดำว่างั้น นี่แหละครับ ไอ้ที่ชมอยู่หรือติดตามอยู่นะครับ ก็ เป็นช่องไร้สาระนะครับ แต่บางครั้งก็มีสาระนะครับ แล้วแต่ ท่านนะครับ คิดแล้วก็พิจารณานะครับ ถ้าท่านว่างนะครับ ก็ลองติดตามพวกเราดูนะครับว่า เราจะพาไป ถ่ายทำเรื่องอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นวิถีชีวิตที่ เจ็ดหลังแห่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับหมู่บ้านเจ็ดหลังแห่งนี้นะครับ ยังมีสิ่งดีๆอีกเยอะมากมายนะครับ ที่ รอให้ท่านมาพิสูจน์ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยวนะครับ หรือการอนุรักษ์ ผลิตภัณฑ์นะครับ หรือ พืชพันธุ์นะครับ เป็น พืชพันธุ์ไม้ที่หวงห้ามนะครับ มีเยอะนะครับในหมู่บ้านเรายังมีอะไรให้ท่านติดตามนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับ กลุ่มแม่บ้านนะครับของผู้นำหมู่บ้านเรานะครับ ก็คือผู้ใหญ่ บ้านนะครับ ตั้งเป็นกลุ่ม ผลิตภัณฑ์นะครับโอท็อปประจำหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อลือชานะครับ เคยออกรายการดังๆมาหลายรายการนะครับ มะม่วงหิมพานต์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ กลุ่มแม่บ้านนะครับ ได้นำออกนะครับ แล้วก็ผลิตส่งไปนะครับ ทั่วๆเลยนะครับ แล้วแต่ออเดอร์ที่สั่งมานะครับ จนขึ้นชื่อลือชานะครับ ใช้ชื่อกลุ่มว่า เจ็ดหลังพาเพลินนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจนะครับ สนใจแล้วมานะครับ ที่นี่มีอะไรให้ท่าน ได้พิสูจน์ชมอีกเยอะนะครับ ตามผมมาครับ ว้าวว้าวว้าวชาญ ชาแนลนะครับ มีแต่ว้าวว้าวว้าวนะครับ เอ่อดีไม่ดีก็ว้าวไว้ก่อนนะ <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตามมาครับ ตามมา ตามมาครับ ตามอุ้ย ฝุ่นตลบเลยครับ คุณยายทำได้อย่างไร อายุเจ็ดสิบสองนะครับ ตอนนี้ น่าจะถากนะครับนำหน้าผมไปนะครับ ฝุ่นตลบไปทางนู้นนะครับ โอ้โห นึกว่าวิ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่วิ่งนะครับ ถากมันนะครับ ว้าวว้าวว้าว โอ้ ว้าวว้าวดูไปนู่นแล้วอ่ะ โอ้สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห นะครับ ตามไปดูครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ จริงครับ สมคำล่ำลือจริงๆครับนี่ครับ โอ้โหนะครับ ดูดู ดูครับ ซ้ายและขวานะครับตวัดไม่มีการหยุดนี่คือการพรวนไล่มันนะครับพรวนมันพรวนดินไล่มันนะครับ เพื่อให้มันเหลือที่เป็นมันที่
เออคุณยายทำลูกต้องทำ
เราไม่ต้องการนะครับ ตายนะครับ เพื่อให้เหลือแต่ต้น ที่เราต้องการนะครับ จะได้ พุ่งนะครับ เป็นผลผลิตที่ทำรายได้ให้กับ คนที่นี่นะครับ ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ผลผลิตนะครับ ว้าวว้าวว้าว ดูสิครับ ดูสิครับเจ็ดสิบสองเขาทำได้อย่างไร ยังไงแล้วเราจะพาท่านนะครับ พิสูจน์นะครับว่าคุณยายเนี่ยจริงๆแล้วมีตัวยาอะไรช่วยหรือเปล่านะครับ ถึงร่างกายได้แข็งแรงขนาดนี้ครับ หรือไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ เป็น อายาอายุวัฒนะนะครับ ชนิดใดนะครับ เดี๋ยวนะครับ เรามาติดตาม อี พี สองกันนะครับ ตอนนี้ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะไม่ทันคุณยายนะครับ ต้องขอกบจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะถากหญ้านะครับ ตามคุณยายดูซิว่า ระหว่างผมกับคุณยายเนี่ย อายุที่ห่างกันเนี่ยดูว่าผมจะไหวสู้คุณยายเลยไหมเพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักนะครับ ไม่ใช่งานเบานะครับ ยังไงแล้วฝากท่านผู้โอ้โหกว่าจะตั้งขาได้ โอ้ขากล้องก็ลำบากครับใช้ไม้ <laughs> นะครับ ฝากนะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ ถึงไร้สาระนะครับ แต่ก็แฝงด้วยสาระแล้วครับ แฝงด้วยสาระนะครับไร้สาระกับแฝงด้วยสาระนะครับยังไงแล้วอย่าลืมนะครับชาญ ชาแนลนะครับ ติดตามพวกเราด้วยครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ